สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น Monthly Favorite นะคะ สิ่งที่ใช้แล้วชอบในช่วงเดือนมกราคมมีอะไรบ้างนะคะ มกราคมเป็นเดือนที่ Tk ได้ลองของเล่นใหม่เยอะมากนะ เพราะว่าสืบเนื่องมาจากช่วงของปลายปีนะคะช้อปปิ้งเยอะได้ของขวัญมาก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ลองสิ่งของมากมายหลากหลายนะ ก็มีหลายสิ่งนะคะที่หลุดเข้ามาอยู่ใน Monthly Favorite ประจำเดือนมกราคมที่จะได้พูดถึงกันให้ฟังในวันนี้ด้วยนะคะ ก็สิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงสิ่งที่ใช้แล้วชอบ เริ่มจาก base makeup กันละกันนะคะ อันนี้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ ตัวนี้เห็นคงเห็น Tk ใช้บ่อยแล้วนะคะ แล้วก็พูดถึงให้ได้ฟังบ่อยแล้วเนาะว่ามันเป็น primer ที่เป็นแบบกึ่งๆ moisturizer นะคะ พอทาลงผิวหน้าไปแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันชุ่มชื้นนะคะ ช่วยในเรื่องของให้เครื่องสำอางติดทนนานเนี่ยจะเห็นผลชัดมากที่สุดนะคะ มากกว่าที่จะมาใช้ในเรื่องของการปกปิดพวกริ้วรอยหรือว่ารูขุมขนนะคะ แล้วก็สำหรับ Tk Tk ใช้สิ่งนี้ในตอนเช้าเนี่ยใช้แทน moisturizer ไปได้เลยนะ คือล้างหน้าแล้วนะคะ ลงสิ่งนี้แล้วแต่งหน้าเลยไม่ต้องมานั่งลง moisturizer รอบสองรอบสามนะคะ เพราะว่าเขาเป็น primer ที่อย่างที่บอกว่ามันให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งแรกที่ใช้ไป แล้วก็ราคาที่เมืองไทยที่ที่เมืองไทยไม่ทราบ ที่อเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ เหรียญนะคะ ตัวถัดมานะคะนั่นก็คือ Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ Tk เคยใช้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักที่จะแบบสังเกตตัวเองว่าเออมันใช้แล้วมันดีไม่ดีเห็นผลอะไรยังไงนะคะ พอกลับมาใช้อีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวนี้วิชาแก่กล้าไงเริ่มรู้จักแบบสังเกตสังกากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เห็นผลชัดเจนเลยว่าเครื่องสำอางมันติดทนมากขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นสักเท่าไหร่ในชีวิตประจำวันของ Tk แต่ว่ามีเอาไว้ก็ดีนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆหรือว่าใครก็ตามที่ว่ากำลังจะมีงานสำคัญงานแต่งงานงานถ่ายรูปรับปริญญานะคะ สิ่งนี้เนี่ยเป็นอะไรที่จะช่วยชีวิตคุณได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ราคาน่าจะอยู่ที่ขวดขนาดกลางหรือใหญ่ไม่แน่ใจอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เหรียญนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนแล้วเชื่อว่ามั่นใจว่าซื้อไปแล้วถ้าหากว่ายูได้มาลองสังเกตตอนใช้อย่างที่ Tk ทำจริงๆเนี่ยยูก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับที่ Tk ได้นะคะ ถัดมานะคะขอพูดถึงลิปบาล์มสองตัวที่ได้ทดลองใช้แล้วรู้สึกว่าชื่นชอบเป็นอย่างมากนะคะ ได้ผลลัพธ์อะไรประมาณเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่าหน่อยตรงที่เขามี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ Tk กำลังพูดถึงลิปบาล์มสองตัวนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็นของ Jack Black นะ คือตัวที่มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นั่นแหละแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้แล้วมันจะมีความเย็นๆที่ริมฝีปากเล็กน้อยนะคะ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นของ Eucerin นะคะ น่าจะมีขายทั่วไปเลยนะ เมืองไทยก็มีขายแน่นอนนะ เห็นเขาทำการตลาดกันโคมๆอยู่นะคะ เอ่อจะบอกว่า สอง ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วได้ผลเห็นผลชัดเจนนะคะ เวลาที่อยู่ปากแห้งไปแล้วนะเราก็มาใช้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ไอ้ตรงที่มันแห้งแล้วเนี่ยมัน soft ลงนะคะ แล้วก็เมื่อมันถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยอยากจะเอาผ้าหรือว่าเอาอะไรเช็ดออกเนี่ยมันก็จะสามารถหลุดออกได้ เอ่อง่ายดายนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอย่างแห้งๆกลางๆอยู่แล้วเอาฟันไปกัดหรือว่าเอามือไปดึงออกเลือดซิบนะคะ แล้วก็ Tk ขอแนะนำวิธีนิดนึงช่วงนี้เนี่ยริมฝีปากอวบอิ่มมากนะ เคล็ดลับของ Tk นะคะ เคยพูดไปแล้วเมื่อใน Year End Favorite ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สอง ปีผ่านไปก็ยังใช้เทคนิคเดิมอันนั้นอยู่นะคะ นั่นก็คือเวลาที่เวลาลงลิปบาล์มหรือว่าในช่วงของการทำสกินแคร์นะคะ ลงลิปบาล์มลงไปบนริมฝีปากเนี่ยแล้วก็ เอ่อให้เอาผ้าขนหนูแบบนี้นะคะ ไปชุบน้ำอุ่นนะแล้วก็เอามาขัดริมฝีปากออกนะคะ มันก็ไอตัวเซลล์ผิวที่มันตายแล้วเนี่ยมันก็จะหลุดออกไป แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยเอาลิปลิปมันลิปบาล์มอะไรที่เราชื่นชอบเนี่ยไปลงทับอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ดีกว่าการเอาลิปบาล์มเนี่ยไปลงทับบนผิวที่มันทั้งแห้งทั้งแตกทั้งอะไรไปแล้วนะคะ ก็นั่นเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใช้แล้ว ไม่เห็นผลให้เหยียบหัวเลยนะคะ สิ่งถัดมานะคะนั่นก็คือ eyeshadow palette นั่นเองนะคะ รู้สึกเสียใจจังเลยที่สิ่งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน Year End Favorite ของ Tk ในปี สองพันสิบห้า นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเรามาเจอกันเนาะมันใช้เวลากับเขาน้อยจนเกินไปเลยรู้สึกว่าไม่แฟร์ที่จะหยิบเขามาพูดใน Year End Favorite เพราะว่ามีเวลาใช้อยู่ได้ไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะคะ เอ่อ eyeshadow palette ที่ Tk พูดถึงนั้นก็คือ eyeshadow palette ของ Tarte อันนี้นั่นเองนะคะ Tartelette in Bloom อันนี้เป็นตัวรุ่นที่สองนะคะ รุ่นแรกที่เขาออกมาที่เป็นสีด้านทั้งหมดตัวนั้นใช้แล้วยังไม่สามารถเข้ามาอยู่ใน favorite ของ Tk ได้นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแบบเข้ามาคลองใจแบบทันทีทันใดที่ได้ใช้นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้สีก็เป็นแบบนี้นะคะ สีโปรดของ Tk ที่สุดเนี่ยก็จะเป็น สีนี้นะคะที่ใช้ในการขัดเบ้านะแล้วก็สีนี้ที่ใช้ ให้ทั่วเปลือกตานะคะแล้วก็สามสีเข้มตรงนี้สีใดสีหนึ่งที่ Tk ใช้ในการทำเป็นอายไลเนอร์แล้วก็ทำเป็น smoky effect บริเวณหางตานะคะ ก็แบบเกลี่ยง่ายติดทนนาน แทบแทบจะไม่มีข้อติเลยสำหรับสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ยาทาเล็บอามาถึงยาทาเล็บกันบ้างนะคะ สีโปรดสีใหม่นะอ่ะอยู่บนเล็บ Tk นี้นะคะ เป็นสีที่มีชื่อว่า Take It Outside นะคะ เป็นของ Essie นะ ยาเป็นยาณตอนนี้นะคะ Tk ยกให้เขาเป็นยาทาเล็บที่ดีที่สุดที่มีขาย ไม่ว่าจะเป็น High End Drugstore หรืออะไรก็ช่างนะคะ ตัวนี้ Tk ให้เขาเป็นที่หนึ่งเลยเออไม่ขอพูดถึงเกี่ยวกับ High End ก็แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้ลอง เอ่อ ยาทาเล็บของ High End แบบเพียงพอนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ลองใช้มา Essie ชนะเลิศนะคะ สิ่งถัดมานะคะนั่นก็คือฟองน้ำเกลี่ยรองพื้นนะคะ ตอนนี้ Tk มาเทใจให้กับ สอง สิ่งนี้นะคะ สีส้มอันนี้เนี่ยก็คงเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วมาจากแบรนด์ของ Real Technique นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นของที่มีขายในอเมริกานะคะ แบรนด์เขา Tk ว่าน่าจะอ่านออกเสียงว่า Estetica นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ทั้งสองอันนี้เนี่ย มีราคาย่อมเยาวมากนะคะ อันนี้เนี่ยที่อเมริกาอยู่ที่ประมาณ สี่ เหรียญ แล้วก็สีดำอันนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ สิบสี่ เหรียญนะคะ แต่ สิบสี่ เหรียญราคาเต็มห้ามซื้อเด็ดขาดนะ เพราะว่าเขาลดประจำนะคะ แล้วก็เวลาลดทีเนี่ยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ด เหรียญนะคะ Tk ทราบดีว่าทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้อยู่ติด เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใช้ได้ยาวนานเทียบเท่ากับตัวของ Beauty Blender นะคะ ตัว Beauty Blender เนี่ย Tk ได้ยิน หลายๆคนพูดว่ามันจะอยู่ได้เป็นปี สอง ปีหรือ สาม ปีเลยก็ยังมีนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวของ Tk แล้วเนี่ย Tk ใช้ได้ประมาณ เก้า เดือนแล้วเขาก็หมดสภาพแล้วนะคะ ทั้งแตกทั้งขยายทั้งไม่สามารถกลับมา ทรงร่างเดิมได้ก็ สำหรับ Tk เขาอยู่ได้แค่ เก้า เดือนนะ แล้วก็มีราคา ยี่สิบ เหรียญนะคะ ที่ Tk ก็เลยคิดว่า อะไรที่มันใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้ดีเหมือนกัน ใช้แล้วได้ความรู้สึกอะไรแบบเดียวกันในราคาที่ย่อมเยาวกว่ามาก Tk prefer ที่จะใช้ของที่มันถูกกว่า แต่สามารถเปลี่ยนใช้ได้เรื่อยๆ เนื่องจากเป็นคนที่แบบคำนึงถึงเรื่องของความสกปรกที่ตกค้างอยู่ด้านในที่เราไม่สามารถมองเห็นนะคะ จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้เนี่ยใช้แล้วความรู้สึกสำหรับ Tk นะ ไม่แตกต่างกับการใช้ Beauty Blender เลยนะคะ นิ่มเหมือนกัน ให้ใช้แล้วได้ finish เหมือนกันกับการใช้ หมายความว่า finish ในการเกลี่ยรองพื้นเหมือนกันทุกประการนะคะ แล้วก็ Tk มั่นใจและเชื่อในคำครหาต่างๆที่นางสองคนนี้ได้รับก็คือในเรื่องของการที่ว่ามันใช้แล้วมันไม่ทนใช้แล้วแตกใช้ได้แป๊บเดียวก็นู่นนี่นั่นนะ เพราะฉะนั้นนะคะ รู้อย่างนั้นแล้วก็กรุณาใช้ให้มันแต่เบามือนะคะ เขาจะได้อยู่กับเราไปได้นานๆ สิ่งถัดมานะคะถือเป็นเคล็ดลับผิวเนียนของ Tk ในช่วงนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ L'Occitane Shower Oil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีส่วนผสมของ Almond Oil นะคะ คนอื่นเขาใช้อะไรยังไง Tk ไม่ทราบนะ แต่ว่าวิธีที่ Tk ใช้เนี่ย Tk จะทาสิ่งนี้ก่อนอาบน้ำนะคะ ชโลมให้ทั่วตัวนะ เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ ไอ้ช่วงรอ Tk ก็ไปล้างเครื่องสำอางใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็เข้าอาบน้ำตามปกติก็ไปเอาน้ำล้างออกนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนจากน้ำมันกลายเป็นน้ำนมนะ เสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยสำหรับตัว Tk ถือว่าเสร็จแล้ว Tk จะไม่ถูสบู่ต่อนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ผิวแห้งนะ เออสิ่งที่เขาทิ้งเอาไว้หลังจากนี้เนี่ยก็คือความชุ่มชื้น เขาจะเหลือ oil อยู่บนผิวเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้เยอะจนถึงขั้นที่ทำให้เรารำคาญได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราจับแล้วเรารู้สึกเท่านั้นเองว่ามันมียังมี oil อยู่เล็กน้อย จะทำให้ได้ผิวชุ่มชื้น ผิวนวล ผิวเนียน ผิวนิ่ม นะแล้วก็ที่สำคัญผิวไม่แห้งอีกเลยไปยันเช้า โดยที่ไม่ต้อง ทาโลชั่นก่อนนอนนะคะ ถือว่าเป็นแบบ all in one ได้ทุกสิ่งอย่างทำความสะอาดด้วย แล้วก็ได้ความชุ่มชื้นด้วย เป็นอะไรที่แบบประทับใจมากตัวนี้ใช้ระหว่างใช้มีกลิ่นหอมอ่อนๆของอัลมอนด์ด้วยใช้แล้วแบบผ่อนคลายสบายทั้งกายสบายทั้งใจแบบชอบมากมากๆนะคะสิ่งถัดมานะคะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะไร้สาระนิดนึงนะคะ แต่ค้นพบว่าโคตรจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ช่วยประหยัดเวลาถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาเพียงแค่น้อยนิดนะ แต่ก็รู้สึกว่าเออมันช่วยนะคะ นั่นก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะ อันนี้เป็นของเล่นคูเปอร์นะคะ แต่มาค้นพบว่ามันดีมากในแง่ของการนำมาเป่า ขนตาปลอมนะสำหรับสาวๆที่มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้านะคะ Tk ว่านะ โดยส่วนตัวของ Tk นะ การที่อยู่จะไปติดขนตาปลอมให้ลูกค้า แล้วก็มายืนถือแล้วก็ Tk ว่ามันดูแล้วมันเป็นลักษณะของ hygiene ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าหากว่ามีคนมาแต่งหน้าให้ Tk แล้วมายืนเป่าขนตานะ Tk จะเอาจิ้มใส่ตาคนที่มาแต่งหน้าให้ Tk เลย Tk รู้สึกว่ามันมันไม่สะอาดนะคะ ไอ้อะไรสิ่งเนี้ย นะไม่ต้องมาเป็นแนวกุ๊กกิ๊กอะไรแบบนี้ก็ได้แต่ว่าพัดลมอะไรแบบนี้นะคะ Tk ว่ามันช่วยมากๆเลย ที่มันจะทำให้กาวแห้งได้แบบรวดเร็วแล้วก็สม่ำเสมอ สิ่งถัดมานะคะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้เนี่ยจะไม่มี Tk มานั่งพูดคุยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้นะคะ Tk ไปหาหมอฟันมา เพราะว่ามีอาการเจ็บเหงือกเจ็บอะไรประมาณนี้ด้านในปวดแบบระบมมากนะคะ ก็คิดว่าอ้อตายรากฟันกูหรือเปล่าวะเนี่ยจะต้องโดนอีกกี่พันเหรียญรอบนี้ ก็พุ่งตัวไปหาหมอฟันหมอก็จับเอ็กซเรย์จับเคาะฟันจับกดเหงือก สรุปว่า Tk ไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับฟันเลยนะคะ แต่ว่าผลจากเอ็กซเรย์เนี่ยหมอบอกว่า Tk เป็นไซนัส ฉันก็แบบอ่ะเป็นไซนัสแล้วกูมาหาหมอฟันทำไมวะเสียไปเลยเจ็ดสิบเหรียญฟรีๆแบบไม่ได้อะไรเลยนะคะ แล้วก็เออไม่ได้ไปหาหมอต่อแต่ว่าเลือกไปหาซื้อยามาทานเองนะคะ นั่นก็คือ Advil ที่เป็นรุ่นที่ออกมาสำหรับคนที่เป็นไซนัสโดยเฉพาะนะคะ พอได้ยาตัวนี้เข้าไปนะจะบอกว่า สามสิบ นาทีเห็นผลนะคะ จมูกโล่งขึ้น แล้วก็อาการ pressure ต่างๆที่มันอยู่ในเนี้ยในกับในหน้าหนังหน้าดิฉันเนี่ยมันหายไป แล้วก็อาการปวดหูที่เกิดจาก ความกดอะไรต่างๆที่มันอยู่ในครึ่งกะโหลกทั้งหลายเนี่ยหายไปเลยเป็นปลิดทิ้งนะคะ แล้วก็ จะบอกว่า Advil นะคะนะ Tk มีทุกขนาดของ Advil นะทั้งเป็นยาแก้ปวดปกตินะคะแล้วก็ที่ใช้สำหรับตอนกลางคืนนะ Tk ไม่ได้เป็นคนกินยาอะไรบ่อยนะคะแต่เมื่อมาถึงในเรื่องของการปวดหัวปวดอะไรก็ตามสิ่งนี้เห็นผลรวดเร็วมากนะสิบห้านาทีสามสิบนาทีเห็นผลชัดเจนนะคะตัว Advil นี่จะบอกว่าเป็นตัวที่กินแล้วแบบนอนหลับแบบน้ำลายยืดเลยนอนหลับยันเช้าเลยนะคะ เอ่อ Tk ไปดูคลิปของคุณนีน่าเหรอที่นางมาอเมริกาแล้วก็ช็อปเปิดถุงช้อปปิ้งกลับไป บ้านนางซื้อยายี่ห้อเนี้ยกลับไปกระปุกที่เป็นร้อยร้อยเม็ดร้อยยี่สิบเม็ดเนี่ยซื้อกลับไป สามสี่ ขวดนะเพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ Tk มา confirm คุณนีน่าอีกรอบนึงนะว่าตัวนี้นี่แบบ สุดติ่งหางแมวจริงๆแล้วก็ถ้าหากว่าเลือกได้สำหรับคนที่อยู่เมืองไทยอยากจะมาเที่ยวอเมริกานะคะและสิ่งใดที่ถ้าหากว่าซื้อได้สิ่งเดียวกับเมืองไทยนะ Tk แนะนำ Advil นะคะดีจริงๆในเรื่องของการแก้ปวดแล้วก็ เขาไม่ได้มีเฉพาะสำหรับไซนัสด้วยนะเขามีสำหรับโรคไมเกรนด้วยนะคะเห็นผลชัดเจนเห็นผลรวดเร็วทันใจมากนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ใช้แล้วชอบทั้งหมดในช่วงเดือนมกราคมนะคะมาถึงสิ่งที่ใช้แล้วไม่ชอบกันบ้างนะคะมีตัวเดียวสำหรับคลิปนี้นะคะนั่นก็คือยาทาเล็บของ Michael Kors นั่นเองนะตัวนี้เนี่ย Tk เคยซื้อให้น้องตักไปใช้ตอนทำ makeup swap กันนะคะแล้วก็ซื้อให้น้องแล้วแบบฉันก็อยากได้บ้างอะไรเงี้ยฉันก็เลยกลับไปซื้อมาให้กับตัวเองนะคะพอซื้อให้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบตายละตายตายตายมันไม่ดีนี่ฉันส่งของไม่ดีให้น้องใช้เหรอนี่นะคะดูขวดดิ อรูอราอลังการมากแล้วขอบอกราคาเต็มนางแรงนะคะสิบแปดเหรียญยาทาเล็บสิบแปดเหรียญนี่แบบเอามือทาบอกเลยนะถ้าต้องซื้อสิบแปดเหรียญนะคะ เออแต่ว่า Tk ซื้อมาได้ในราคาที่มันถูกมากนะประมาณหกเหรียญนะคะพอซื้อมาใช้แล้วแบบ สาวๆที่อเมริกาถ้าไป Nordstrom Rack นะคะแล้วเจอสิ่งนี้นี่อย่าอย่าไปซื้อมาใช้นะ เนื้อเหนียวมากเหนียวจนแบบว่าทาแล้วแบบเสียอารมณ์อะทาเท่าไหร่ก็ทำให้มันเนียนเรียบไม่ได้นะคะยาทาเล็บที่ดีที่สุดกลับมาที่ Essie ดีที่สุดนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite แล้วก็ Unfavorite Item ประจำเดือนมกราคมนะคะอย่างที่บอกว่าจะมีของรางวัลมาแจกกันทุกๆเดือนในคลิป Favorite ประจำเดือนแบบนี้นะคะถ้าหากว่ายังไม่ได้ Subscribe Channel ของ Tk ก็อย่าลืม Subscribe Channel ของ Tk เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการเล่นเกมอะไรแบบนี้กันตลอดไปตลอดทั้งปีนะคะในทุกๆเดือนนะเออสำหรับกติกาการเล่นเกมในเดือนนี้นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นเดือนแห่งความรักนะคะเพราะฉะนั้น Tk อยากให้เพื่อนๆมาแชร์ประสบการณ์ความรักกันนิดนึงดีกว่าไม่ว่าจะเป็นแอบรักกำลังรักเอ่ออกหักมาแล้วอยากจะพูดถึงฝากข้อความฝากถึงแฟนเก่า หรือว่าอะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวกับความรักทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งตลกทั้งโศกทั้งเศร้าอะไรก็ช่างนะคะ ลงมา leave comment ไว้ที่มา leave comment ไว้ที่ comment box ด้านล่างนะคะ Tk มั่นใจว่า Tk จะต้องอ่านทุกคนแล้วก็เดี๋ยว Tk จะไปเล่าประสบการณ์ความรักของ Tk ให้เพื่อนๆได้ฟังกันบ้างนะคะ แล้วก็กติกาทุกสิ่งอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนเอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนะคะ ก็ไปอ่านกันให้ได้ไม่ต้องมานั่งไล่ไล่ยาวอะไรกันมากนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ Tk ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ